แล้วหลวงปู่คิดว่าถ้าสมมติว่า เขาพ่อเขาไม่กลับมาแล้วลูกโดนคดีลูกจะตามไปไหมครับ
พ่อไม่กลับมาลูกโดนคดีลูกจะตามไปไหมเหรอ ถ้าเป็นหลวงปู่เองนะ ไม่ปล่อย เพราะอย่างน้อยมันก็ต้องมีหลักประกัน
ครับ
เดี๋ยวเกิดพ่อมันไปเห่าบงบงบงอยู่ข้างนอกอ่ะ ถูกไหม ต้องยึดตัวลูกไว้เป็นหลักประกันสมัยก่อนเวลาเขารบกันยุคโบราณเนี่ย ประเทศไหนตกเป็นเมืองขึ้นเป็นประเทศสราชของประเทศ พระมหาจักรพรรดิผู้ปกครองก็ต้องยึดเอาลู
ครับ
กสาวลูกชายเอามาอยู่ในวังเพื่อเป็นหลักตัวประกัน เนี่ยเขาเรียกว่าลูกหลวง เอามาคอยดูแล จริงๆแล้วก็คือเอามาเป็นตัวประกันน่ะถ้ามึงหืออือก็
อืม
ตัดหัวลูกอะไรประมาณนี้ถ้าใช้ยุคโบราณคิดแบบนี้มันก็ไม่น่าจะปล่อย
ครับ
ยิงก็ต้องอยู่แบบไหนก็ต้องอยู่คุกหรืออะไรก็ว่าไปถามว่าถ้าลูกจะ ไปด้วยไหมเหรอ เส้นทางธรรมชาติมันก็โดนปิดหมดแล้วนะ ก็อย่างที่เขียนแหละ ชาวบ้านทหารชอบไอ้นั่นชอบรั้ว
ครับ
มีแต่นักการเมืองไม่ชอบรั้วเพราะมันจะปิดเส้นทางธรรมชาติ มันออกไม่ได้ไปมุดช่องหมาลอดก็ไม่ได้ตัวมันใหญ่กว่า นั้นสรุปรวมๆก็คือ ถ้ามันจะหนีนะ มันคงไปกับพ่อมันแล้วล่ะ
ครับ
มันก็หวังว่ามันจะหลุดมันจะรอดไง แต่ นี่ก็ให้เขารวบรวมหลักฐานประเด็นสำคัญสำคัญที่ อะไร ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเอาไว้ต้องมาแยกประเด็นสำคัญสำคัญว่ามันเข้ากับกฎหมายลูกฉบับไหนบ้างมาตราไหนบ้าง
ครับ อืม
กฎหมายเขามีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยประมวลจริยธรรมมันเข้า อะไรบ้างแล้วก็กฎหมายที่ว่าด้วย คดีอาญา
ครับ
ต่อแผ่นดินเนี่ยมันเข้า หลักไหนบ้าง ก็ต้องค่อยๆมาแกะดูแล้วก็ ร้องทุกข์กล่าวโทษ กับปปช.กับ เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์จะฟ้องเองก็ต้องให้อัยการแผ่นดินเป็นผู้ฟ้องเพราะมันเป็นเรื่องความผิดต่อแผ่นดิน
ครับ
แต่ประชาชนทั่วไป ไม่สามารถจะร้องเรียนหรือฟ้องร้องด้วยตัวเองได้ถ้าฟ้องได้โอ้ยพุทธอิสระฟ้องมันตั้งแต่วันแรกแล้ว เอาจริงๆฟ้องศาลทุจริตกับมันตั้งแต่วันแรกแล้วทีนี้มันฟ้องไม่ได้ไงโดยหลักการแล้วมันต้องผ่านปปช.ผ่านกกต.
ครับ
หรือไม่ก็ผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภา
อืม
หรือไม่ก็ไปยื่นให้กับประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่ามีความผิดในมาตราไหนบ้างแต่คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันทุกองค์กร
ครับ
งั้น ทุกองค์กรจะปฏิเสธคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้อันนี้ มันเป็นผล ใช้คำว่าเป็นดาบแรกที่จะไปต่อดาบ2 3 4 5ได้
ครับ
ก็คิดว่าไม่รอดหรอก